ไป เอ้ย มา โอ้กลับงามๆกลับงามๆกลับงามๆสวย สวยมาก สวยมาก ไป อีก2ช่อง อีก2ช่องสุดท้าย ไม่ลงนะ อีก2ช่องก็จะเต็มแล้วนะทุกคน ไป ขอสวยๆ ขอสวยๆ เท่าไหร่ เท่าไหร่ เท่า ปึ้ง 18,000
คำเตือนคลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปอายุต่ำกว่านี้ควรปรึกษาพ่อแม่นะจ๊ะ
กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับสาวหน้ามนคนเมืองเถื่อนจ้า เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปเล่นเกมไล่ล่าหมาป่านะจ๊ะ Werewolf Hunt นะ เป็นอีกหนึ่งเกมของค่าย PG Slot นะจ๊ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยปะ ตอนนี้เรามีเงินทุนอยู่ที่ 5,800 นะ เลย 10 60 ไป วันนี้ตัวคูณฉ่ำๆ แต่ไม่รู้ว่าจะแตกให้หรือเปล่านะ ต้องมาดูนะ มาลุ้นกัน มา ยังไง ตัวคูณ เฮ้ย ตัวคูณไม่ลงนะ เวลามันแตกแล้วอะ มา วาย ตัวคูณก็ยังไม่ลงนะทุกคน เล่นเบ็ดสูงอยู่นะเนี่ย เบ็ดสูงกว่าเงิน เปิด auto เลยไหมล่ะ auto เลยไหมล่ะ ไป อ๋อ ช้ำช้ำ อ๋อ ช้ำช้ำ ตัวคูณก็ยังไม่ลงนะ ยาวยาวยาวไป ยาวไป เดี๋ยวหมดไหมนี้ เดี๋ยวซื้อฟีเจอร์กัน ไปดูว่าข้างในมันจะแจกดีไหม ข้างนอกไม่ค่อยไหลเลย มา คูณ8ก็ยังน้อยอยู่ดีนะ ก็สวย ตัวคูณเริ่มมาแล้ว ตัวคูณเริ่มมาแล้ว มา คูณฉ่ำปอด เฮ้ย ไปซื้อเจอกันดีกว่า 2,250 เลย มา ลุ้น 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 ไป สวยๆหน่อยนะสวยๆหน่อยนะเท้าเท้าเท้ามา พระจันทร์พระจันทร์พระจันทร์ ได้ไหมนอจะได้ไหมนอ เอามาลงมา ลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆ อย่าหยุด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 มา มา มาอีกไหม แทบจะปิดตาแล้วนะเอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว โอ้โหพระจันทร์ไม่ลงสักลูกเลย ขอพระจันทร์หน่อยดิพระจันทร์อะ พระจันทร์มาแล้วมาแล้วพระจันทร์สีทอง ลูกเท้าเอ้ยพระจันทร์มาอีกแล้วมา ขอสวยๆลูกพี่ขอสวยๆอย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งหยุด คูณมาคูณมา ต้องงี้ต้องงี้นี่ไปต่อไปต่ออย่าหยุด ไปต่อเลย ยังไงยังไงเพิ่มพลังนะจ๊ะ ไป มาเอ้ยต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้นะ ถ้าลูกสีแดงมานี่สวยเลยนะเนี่ย อาจารย์มาครบทุกสี ลูกเท้าลูกเท้า อย่าปล่อยให้มันหยุด มา พระจันทร์ พระจันทร์ยังไม่มาไปคูณช่ำๆคูณช่ำๆกันไปเลย คูณช่ำๆกันไปเลย จอดอยู่แค่นี้เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ เท่าไหร่ 2,500 โอ้ ได้กำไรมาน้อยหนึ่งนะ ปะ ซื้ออีกสักรอบเพื่อความมั่นใจ ขอสวยๆขอสวยๆกว่าเมื่อกี้เอาสวยๆกว่าเมื่อกี้ อย่าง ไป อย่าได้หยุด อย่าได้หยุด ลงมา มาเลย มาเลย พระจันทร์ด้วยขอพระจันทร์ด้วย พระจันทร์ด้วยพระจันทร์ด้วย มา 3พระจันทร์พระจันทร์สักลูกสองลูกจะสวยมาก พระจันทร์แดง พระจันทร์แดงลงนะ เท้ามา ไปตามคำขอมาดิเอ้ยพระจันทร์ฟ้าเอาดิ เอาดิเอาดิ มา ไป ยาวๆอย่าเพิ่งหยุด เอ้ยอย่าเพิ่งหยุดนั่นแหละมา มามามา เพิ่มไปกันยาวๆ เพิ่มยาวๆจ้า ดูดซับดูดซับดูดซับ เลิศไป อย่าเพิ่งหยุดนะ อย่าเพิ่งหยุดนะ หยุดนะ มา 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 เออ มาอีกไหมมาอีกไหม เอ้ยเอ้ยมา ไปดิ นี่อย่างงี้ เออ แจมเลิศสแมนแตนไป ไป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  อย่าเพิ่งหยุดนะ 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 นั่นแหละ นั่นแหละ คุณพี่ นั่นแหละ นั่นแหละคือสิ่งที่ต้องการ ไป เออ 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 ช่ำๆไปดิ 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 อือหือ มา อย่าเพิ่งหยุด เอ้ย ต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ เออ มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ มา ไง ไงต่อ ไงต่อเฮ้ย159คูณไปแล้วนะ159คูณไปแล้ว อือหือ อือหือ ฉ่ำ ฉ่ำมากวันนี้เกมหมาป่านะ เออ มา ตัวคูณ ตัวคูณอย่าหยุด เออ มา มา อีกนิดเดียวจะเต็มช่องแล้วเนี่ย อือหือ อือหือ ปรบมือ ปรบมือให้กับเกมนี้ เราตายแล้วไหมล่ะ เราตายแล้วไหมล่ะ เออ เออ เอาดิ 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 คูณช้ำๆไปเลย นั่นแหละ นั่นแหละ ไป ไปต่อ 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 สวย สวย เอ้ย เอ้ย มาดิ โอ้โห โอ้โห อีก3ช่องจะเต็มแล้วนะทุกคน โอ้ ขนลุก ไป เอ้ย มา โอ้ กราบงามๆ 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 สวย สวยมาก สวยมาก ไป อีก2ช่อง อีก2ช่องสุดท้าย ไม่ลงนะ อีก2ช่องก็จะเต็มแล้วนะทุกคน ไป ขอสวยๆ ขอสวยๆ เท่าไหร่ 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 ปึ้ง 18,000 ฉ่ำสุด ฉ่ำปอดนะ เออ เกมนี้ สุดๆไปเลยนะจ๊ะ วันนี้ เอ้ย วันนี้หมาป่าออกโรงว่ะ วันนี้หมาป่าออกโรงว่ะ ถ้าใครชื่นชอบตามมาได้นะจ๊ะ เกมค่าย PG เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะ เออ วันนี้ก็ขอลาแล้วก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ สาวหน้ามนคนนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ